คาเฟ่เมืองลพบุรี ประกาศปิดกิจการ แขวนป้ายจวกเก็บภาษีขนาดนี้ กูไม่ขายแล้ว ร้านภูชาคาเฟ่ ร้านดังในพื้นที่อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ชี้แจงผ่านเพจของทางร้าน โดยประกาศปิดกิจการถาวร ทั้งนี้ทางร้านได้ติดป้ายเผยเหตุผลที่ทำให้ต้องปิดร้าน ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ร้านภูชาคาเฟ่เพิ่งแจ้งกับทางลูกค้าว่าทางร้านอยู่ในขณะปรับปรุงพื้นที่ และพร้อมที่จะให้บริการอีกครั้งในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม แต่ล่าสุดก็มีการประกาศปิดกิจการไปถาวร สำหรับข้อความสุดท้ายที่ทางร้านภูชาคาเฟ่ได้โพสต์ภาพพร้อมแจ้งข่าวกับทางลูกค้า ระบุว่าประกาศเลิกกิจการถาวร ขอขอบคุณลูกค้าที่รักทุกท่านครับ รักจากภูชาคาเฟ่ทั้งนี้ป้ายไวนิลหน้าร้านที่ทางร้านภูชาคาเฟ่ได้ติดประกาศไว้นั้นมีข้อความดังต่อไปนี้ ประกาศเลิกกิจการถาวร ด้วยวิธีการคิดภาษีโรงเรือนของพวกคุณ ประเมินว่าร้านนี้คือภัตตาคาร กูถามมึงหน่อยเถอะ มึงเอาเซเลบัมส่วนไหนมาคิด กูขายแค่น้ำกับขนมราคาหลักสิบ อย่างนี้น่าถือเป็นภัตตาคาร ร้านหรูดูดีเพราะกูมีรสนิยม สิทธิ์ของกูปะที่จะแต่งร้านให้สวย เป็นหน้าเป็นตาให้บ้านเกิดของกู มาเรียกเก็บภาษีแบบนี้คนขายบริการยังมีรายได้ดีกว่าร้านกูเลย ถ้ากลับมาอยู่บ้านเกิดแล้ว หนึ่ง กูเหมือนหมาตัวหนึ่งที่ต้องมานั่งเฝ้าบ้านให้คนไม่มีสัจจะ สอง กูต้องหาเงินมาจ่ายให้พวกมึงแบบไม่มีเหตุผล กูขอนอนทางขา ให้แอร์เป่าเล่นที่บ้านดีกว่า สรุปกูไม่ขายแล้ว แล้วมึงก็ไปเก็บภาษีโรงเรือนกับเจ้าของที่ดินเขาละกัน จบนะ จากหมาเฝ้าบ้าน ปลอกราบขออภัย ถ้าภาษาในป้ายมีคำไม่สุภาพนะครับ